ข้อสองนะตอบข้อสอง อันนี้อะไร ตอบครับ
ฟู่
อันนี้อะไร
อุ๊ย
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ไม่เอาค่ะ
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม เอาข้อนี้นะ ข้อนี้นะ ตอบอะไร
สอง
แต่ว่าในข้อสอบมันผิด มันได้ศูนย์
เฉลยว่าไง
เฉลย
ฮะ ตอบนี้ผิดเหรอ
ใช่
ได้ศูนย์เหรอ
ใช่
จริงเหรอทำไมผม เดี๋ยวไปให้คะแนนเพิ่มเพราะว่าไม่เป็นไรเพราะในนั้นมันมี ว่าตอบอะไรเดี๋ยวไปเพิ่มได้อยู่ นะ อ้าวตอนนี้ตอบอะไร
มาทำไม
คือนูนทำได้ นะ ถ้านูนก็ต้องตอบ ถ้านูนต้องตอบอะไรครับ ต้องตอบอันนี้ใช่ไหมเฉลยเป็นอะไร
เฉลย
แล้วหนูตอบแชมพูไปไม่ได้คะแนน
มึงบันทึกไว้หน่อยนะเอ้ยแคปไว้หน่อย
ฮะ
เดี๋ยวกูจะ
กูได้25
อัพอันนี้ลงให้เลยตอนนี้ เพราะคลิปนั้นหาย
อ๋อโอเคเดี๋ยวแก้ให้นะข้อ10ใช่ไหมครับข้อ10เนาะ
ใช่ค่ะใช่ไหม
ใช่ข้อ10
อันนี้ตอบได้ไหม นี่ตรงไหม
ตรงค่ะ
นี่อะไร
ความเป็น
ประวัติอะไร
ประวัติ ภูมิคุ้มกัน
อันนี้อะไร
เก้า
อืม
หายใจผิดค่ะ
อันนี้โรคอะไร
ผิดจังหวะผิดมันน่าจะฟูไม่ก็ปกติ
ไม่ได้เต็มหมดแล้วแหละเดี๋ยวผมแก้ตรงนั้นก็เต็มสิข้อนั้นน่ะข้อตกลงมันต้องไปแก้ข้อ10ใช่ไหมใช่ไหม อันนี้อะไร อันนี้โรคอะไร
กูเกือบเล่นแล้ว พี่ส่งได้แล้วใช่ไหมคะ
16ถูกไหมนี่16ตรงไหม
กูเกือบได้ครับ
16ไม่ตรงนะต้อง16ข้อนี้นะ16เมื่อกี้ไม่เอานะเอาข้อนี้นะ
เกือบแล้วกู
ตรงไหม อันนี้โรคอะไร ตรงไหม
คนละข้อ คนละข้อ คนละ
โรคอะไร
สะเก็ดเงิน
โรคอะไร
อย่ามาหากูเด้อ เป็นล้านแม่งกูให้เป็น
ไปที่ไหนต้องดูที่ไหนที่หนึ่ง
ให้ดูซื้อเลย
ตายเลย ให้ยาเกินขนาดเด้อบัดนี้
โรคอะไร
ให้ยาเกินโดส เมื่อคืนน่ะกูว่ากูสิเขียนเรื่องยาเปิดสมมุติมากูนั่งใน TikTok ผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมง
โรคอะไร
กูเขียนแล้วกูเขียนแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อตกใจ มันถ่ายหน้าปกมาเรียนกู
บ่มีกูบ่ได้เขียน
ทำอะไร
ตับ
ทำอะไร ตับ
ถ้าอยากได้ลองเมาเมาคิกมา
อะไร
ตอนไหน
ชื่ออะไร ตรวจอะไร ตรวจดีนะเพราะว่ามองซีดกับเหลืองต่างกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเหลืองนี้ให้มอง
ลาก
ทำอะไร ใช่ไหม ถ้า resonance ต้องใช้หูฟัง ถ้าใช้มือคลำก็กลายเป็น ใช่ไหมถ้า lung expand นิ้วต้องเข้ามาข้างในถูกไหมครับใช่ไหม นิ้วต้องเข้านะถ้า lung expand นะ ถ้าเป็น fremitus ออกไปข้างนอกได้แต่ข้างในต้องเข้านิ้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะบอกว่าเอ้ย lung expand ได้ไหม lung expand นิ้วต้องเข้ามาข้างในนะครับ อันนี้อะไร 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 โอเคเก่งมาก สุดยอดเลย อันนี้อะไร โอเค ใช้ได้เลย อันนี้อะไร
มันฟูยังไงวะ
มัน
ตอบ
เนี่ย
มันเหมือนมัน
มันตอบตอบเนี่ย
เอ๊ะ
พี่ส่งได้เลยใช่ไหมครับ
อีเนี่ยนะได้ครับ
เกือบแล้วเกือบแล้วกู
ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือมากนะคะพี่เซฟ
เขาเกลียดกัน
หาหมอ
อ๋อเสียง
ฟูยังไงวะ
ใครได้เต็มบ้าง
ฟูไงวะ
มันว่าผิด